แล้วน้องแอนนานะครับก็ได้ทำสำเร็จนะครับกับป้ายนี้ครับมาริฟาน body Line นะครับสำเร็จถูกต้อง ไปนะครับ ไปครับ แล้วไง โอ้
มือสั่นเลยพี่
พี่ครับผมไม่ไหวจริงนะฮะ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าแบบมันเหมือนจะตายแล้วแบบแล้วแบบ เอ้ย มาเลย
สามสอง โอ้
ระวังนะ
เอาข้างบนน่ะอย่าป๊อตดิ โอ้ลงแล้วปากดี
เอ็ม เอฟ ซี แอนนาที่รั้งท้ายกว่าเพื่อน อยู่ๆก็ขอโหนรอกสลิงแบบมั่นใจมาก แล้วอะไรทำให้แอนนาไม่ยอมลงมาสักที เธอทำใจอยู่ข้างบนนานจนเพื่อนๆต้องลุ้นเชียร์แอนนากันใหญ่
แอนนาสู้ตายแอนนาไว้ลายสู้ตาย แอนนาอันนี้เผาผลาญแปดร้อยแคลอรี่นะ
ให้หอมแก้มทีหนึ่ง
ถึงขนาดตุ้ยที่รออยู่นานแล้ว จะให้แอนนาหอมแก้มถ้าหากแอนนายอมลงมา
แรงถ่วงเยอะ อ่าผมว่าลูกผู้ชายพอสมควรนะฮะ เอ้ย ขนลุกเว้ยขนลุกขนลุกขนลุก
เออรถเร็วมากแรงมากนี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผอมมาคุณมาริฟานะคะรถอย่างนี้อาจจะขับไม่ได้นะคะขออีกหนึ่งรอบแล้วกัน
อ๋อ หลังจากความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นกันมาทั้งวันวันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเลี้ยงข้าวน้องๆแล้วกันขออนุญาตไปพักผ่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราออกมาเจอกัน
ค่ะ
ส่งเสียงเรียกร้องดังๆว่าวันนี้เราสนุกกันแค่ไหนสนุกไหม